เราจะทำยังไงในฐานะที่เราเป็นเด็ก แล้วเราเจอคนที่ใกล้ชิดที่สุดที่เป็นพ่อแม่อะเขาไม่เชื่อเราและเขาไม่ support ยิ่งกว่านั้นเขาพูดสิ่งที่เป็นลบใส่เราว่าแบบโอ้ยไม่ได้หรอกโอ้ยไม่สวยหรอกชุดที่ใส่ไปไม่ดีภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งหรอกโอ้ยไม่ได้อย่างเงี้ยทำไงคะพี่
พ่อแม่ไม่สนับสนุนใช่ไหมมันมีสอง สองประเด็นคือไม่สนับสนุนเพราะว่าไม่มีกำลังสนับสนุนกับไม่สนับสนุนเพราะว่าไม่เชื่อว่าเราจะทำโดยโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นข้อหลังคือไม่สนับสนุนเพราะว่าเราเหลาะแหละให้เขาเห็นบ่อยทำทำแล้วก็หยุดทำทำแล้วก็ไม่เอาจริงต้องเข้าใจก่อนว่าพ่อแม่ทุกคนอ่ะยังไงอ่ะอยากให้ลูกสำเร็จอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เขาเหมือนไม่สนับสนุนเพราะว่าเขาเห็นเราอ่ะทำทำแล้วหยุดทำแบบไม่เอาจริงสมมติว่าอยากอ่านหนังสือแล้วก็อ่านอ่านแล้วก็ไปเล่นหรือเขาเรียกว่าเหมือนถ้าเราเอาจริงๆคือเขาเห็นความไม่สอดคล้องของเราเองแล้วเขาอ่านออกเพราะเขาคนใกล้ตัวเขารู้ไงว่าเดี๋ยวคุณก็หยุดถ้าเกิดเราทำในส่วนของเราเต็มที่อ่ะพอวันหนึ่งเขาเห็นแล้วว่าเราเอาจริงเราจริงจังเขาก็จะจะตามนึกภาพว่าเหมือนเวลาตอนพี่ตูนเขาวิ่งตอนแรกพี่ตูนวิ่งไม่มีใครสนใจแต่พอวันหนึ่งพอวันที่เขาแบบเฮ้ยเขาวิ่งจริงๆไว้เขาเอาจริงคนก็สนับสนุนตามเฮตามมันไม่ใช่เป็นแค่แค่พ่อแม่มันเป็นทุกคนในสังคมพอเราเอาจริงพอเราทำจุดหนึ่งแล้วทุกคนเขาจะมีแรงสนับสนุนมาอย่างเช่นเวลาเราลดน้ำหนักใช่ไหมเราเราลดลดลดแล้วก็พอถึงเวลาเราหยุดใช่ไหมเราเองอ่ะเรายังไม่ค่อยสนับสนุนตัวเองคำถามคือเราสนับสนุนตัวเองแค่ไหนเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์ตัวเองมากแค่ไหนนั่นคือปัญหาใหญ่ของของเราเพราะว่ารูปแบบทางทางจิตใจที่เราเหมือนกับว่าทำทำทำไปสักพักแล้วเราก็รู้สึกว่ามีเสียงในหัวของเราหรือเปล่าที่พูดว่าทำไปเดี๋ยวก็ไม่ได้ผลเดี๋ยวก็แพ้เขาอีกหรืออะไรก็ตามบางทีอาจจะมีความรู้สึกลึกๆว่ากลัวผิดหวังกลัวแพ้หรืออะไรก็ตามแล้วแล้วเราอ่ะเริ่มชะลอและระหว่างนั้นอ่ะพอเริ่มชะลอเขาก็เริ่มเห็นแล้วว่าอ่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเพราะนั้นเขาก็ไม่อยากสนับสนุนเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าเขาสนับสนุนเขาก็เหนื่อยเหมือนกันสนับสนุนแล้วเราหยุดนั้นสนับสนุนแล้วเราไม่เอาจริงต้องเข้าใจว่ายังไงคนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าลูกเอาจริงทุ่มเทจริงๆเขาก็อยากช่วยอยู่แล้วอะไรแบบนี้นี่คือประเด็นนะครับอืม
อ่ะสมมติเราอยากแต่พอคืออยากเต็มที่อะแล้วแต่ว่าคนในครอบครัวเขาก็แบบไม่ไม่เชื่อเราเราก็ไม่อยากเต็มที่แล้วทำไงอะ
อืม เราก็ต้องลุยของเราอ่ะเพราะว่าในในในสถานการณ์อย่างเงี้ยเราต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เลยเราเราต้องรู้ว่านี่คืองานของเรานี่คือความต้องการของเราเพียงแต่ว่าสิ่งที่จะช่วยได้อย่างหนึ่งคือเราจะต้องค่อยๆไปโน้มน้าวเขาทีละนิดเช่นเอาความสำเร็จให้เขาดูเอาความคืบหน้าให้เขาเห็นเหมือนกับว่าเราจริงจังให้เขาเห็นเหมือนกับว่าเราอยู่ต่อหน้าเขาหรืออะไรก็ตามเราก็ต้องแสดงออกว่าเราเอาจริง
พี่นานแต่ทีเนี้ยแค่การแข่งขันมันสูงมันก็มันก็
อ่า
มันยากนะ เพราะฉะนั้นเด็กหลายคนเขาพยายามเลยนะ
อา
พยายามจริงๆเลยอะ
อืม อืม
แต่ก็พอกลับมาบ้านอย่างเงี้ยที่ว่าไม่สนับสนุน
อืม อา
แล้วก็มาซ้ำเติมเห็นไหมฉันบอกแล้ว แต่เขาพยายามจริงๆ
อา อา ครับ
อย่างเงี้ยทำไงอะ
ปัญหามันอย่างงี้ คนหลายคนไม่เข้าใจ เวลาเราอะเซนส์กับคำพูดอะ ปัญหามันไม่ใช่การที่พ่อแม่พูดและเราดาวน์ แต่ปัญหาคือว่าเราอะเหมือนมีแผลทางจิตใจบางอย่างอะ แล้วเซนส์กับคำพูดของพ่อแม่เองอะ แล้วเราดาวน์เองอะ ซึ่งไม่ต้องรอให้พ่อแม่ บางทีพอเราไปทำงานที่ทำงาน เราใครมาพูดไม่ดีเราก็ดาวน์ มันเหมือนกับว่าในจิตข้างในของเราอะมันมีตัวกระตุ้นบางอย่างอะ ที่พูดปุ๊บเราอารมณ์ร่วงลงเลย เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเหมือน เหมือนเรามีแผลทางจิตใจบางชนิดอะ ที่ ที่เวลาใครพูดอะไรเรารู้สึกจื๊ดเสียใจมา เช่นเหมือนกับว่าเราเคยอกหักหรือเราเคยผิดพลาดอะไรบางอย่าง แล้วก็แผลใจมันยังอยู่ใช่ไหม พอครั้นั้นพอเราเห็นคนคนหนึ่งหนังเกาหลีที่มีบทอกหักบทรักอะไรมันก็ถูกกระตุ้น ทุกครั้งที่เราเจออะไรมาในอดีตอะ ความเจ็บปวดหรืออะไรต่างๆมันจะถูกบันทึกหมดเลย แล้วถ้ามีอะไรที่มันกระตุ้นคล้ายๆกันอะ มันก็จะขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นคีย์คือเรา เราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้การบันทึกความกระตุ้นตัวเนี้ยเรา เราบันทึกตั้งแต่สมัยก่อน เพียงแต่เราต้องเข้าใจว่าเรานี่แหละเป็นคนให้ความหมาย เพราะฉะนั้นคีย์คือทุกครั้งที่เวลารู้สึกไม่ดี เรารีบกลับมาถามตัวเองว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนี้ คือเราต้อง เราต้องจับความรู้สึกตัวเองให้ทัน เพราะว่าความรู้สึกมันมาปุ๊บถ้าเราไม่ทัน และเราไปคล้อยตามสิ่งที่ ที่พ่อแม่พูด อย่างเช่น เวลาพ่อแม่พูดว่า อ่า ไม่ได้เรื่องหรอก ไม่ผ่านหรอก คุณสู้เขาไม่ได้ และเราอ่ะไปคล้อยตามคำที่เขาพูดว่า อ๋อ เออ เรามันไม่ได้เรื่อง เออ พ่อแม่เขารู้ดีกว่าเรา คีย์คือตอนที่พ่อแม่พูดเราต้องเหมือนปฏิเสธเสียงนั้นว่าไม่ ยังไงฉันรู้ว่าฉันทำได้ ฉันรู้ว่าฉันเก่ง แต่ต้องจับให้ทัน ซึ่งต่อให้ผมบอก บอก บอกแบบนี้ แต่หลายคนจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นระดับ unconscious เลย บางทีมันปุ๊บมาก็เหมือนที่ซอล่าก่อนที่โค้ชอะ ตอนนั้นมันเหมือนกับว่าเราไม่รู้ว่าเรามีติดอะไรไอ้ ไอ้เด็กยี่สิบอะ แต่ทุกครั้งที่มันมีการกระตุ้นบางอย่างอะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ร่างเด็กยี่สิบมันมาเลย ถูกไหม มันมาตลอด แล้วคำถามคือต่อให้ผมบอกว่าซอล่าคิดบวก ซอล่า ซอล่าทำสิ มันก็จะกระตุ้นแล้วมาตลอดเลย <laughs> อะไรแบบนี้ เออ มัน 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 เพราะว่าแน่นอนก่อนหน้านี้ซอล่าก็เคยไปเรียน เรียน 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 เรียนมาระดับหนึ่งจนแน่นอนเราไปดูคลิป เราไปดูการคิดบวกอะไร แต่ตราบใดอ่ะที่เราไม่ไปจัดการแผลใจหรือตัวกระตุ้นที่อยู่ในอดีตอ่ะ มันจะมาแล้วมาอีก บางครั้งเราจับมันได้หนึ่งครั้งมันก็ไม่ออก แต่วันไหนเราเผลอ เราเผลอคล้อยตามคำของคนรอบข้าง หรือวันไหนพลังงานเราตก วันไหนเราเหนื่อยเหนื่อย วันไหนเราผิดหวังอะไรอย่างเนี้ย มันก็เหมือนกับเราไม่มีเกราะป้องกัน แล้วก็ปุ๊บขึ้นมา เราเหมือนว่าห้ามไม่ได้ แล้วก็อารมณ์ก็ดาวลง ถ้าถามว่าจะแก้ยังไงให้ ให้หายขาด คือ คือเราจะต้องลงเข้าไปเปลี่ยนความหมายในจิตใต้สำนึกเหมือนที่ซอล่าทำ และโดยส่วนใหญ่อะหลายคนบางทีเกิดตอนห้าขวบ ตอนเจ็ดขวบ ตอนสามขวบ โดยเฉพาะคนไหนที่เซนส์กับคำเปรียบเทียบ แสดงว่าในบ้านเรามีพี่น้อง แล้วก็พี่น้องของเราอะทำดีกว่าเรา แล้วเราถูกเปรียบเทียบ โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกคนกลางจะโดนบ่อย หรือลูกคน คนรองอะไรแบบนี้ก็จะโดนบ่อยเลยนะซึ่งตรงนี้มันจะมาแล้วมาอีกคำถามคือถ้าผมแนะนำไปบอกว่าให้จับตัวเองคุณก็ทำได้แป๊บเดียวแล้วก็หลุดอีกทำได้แล้วก็หลุดอีกแต่ว่าถ้าถามว่าแบบมั่นคงเลยคือจะต้องไปปลดล็อกในระดับจิตใต้สำนึกเพื่อไปเปลี่ยนความหมายของของเด็กน้อยของเราอ่ะเพื่อให้เราอ่ะไม่รู้สึกอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่ง